สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับหน่วยบนนะคะห้าสูตรของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับหน่วยบนนะคะห้าสูตรของเรานะคะงวดที่แล้วนะคะดับเกินเก้าปีนะคะเราได้เลขดับงวดที่แล้วนะคะที่สี่ศูนย์หนึ่งสองนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดหกสามนะคะหลักหน่วยนะคะก็คือเลขสามนะคะสูตรของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะทั้งห้าสูตรเลยนะคะเราได้เลขดับสี่ตัวนะคะงวดที่แล้วนะสูตรที่หนึ่งดับสี่นะผ่านนะคะสูตรที่สองดับศูนย์ผ่านนะคะสูตรที่สามดับหนึ่งผ่านนะคะสูตรที่สี่ดับสองผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่ห้านะคะดับสี่ผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะเหมาะกับคนที่ชอบเลขดับนะคะเพื่อลดต้นทุนนะคะแต่ว่าอัตราการเสี่ยงเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะคะสำหรับเลขดับนะคะฉะนั้นอ่าถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ชอบเลขดับนะคะสามารถผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบเจ็ดงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้งสิบบนสิบล่างสามครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกห้านะคะเท่ากับศูนย์นะคะดับที่ศูนย์สูตรที่สองนะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสองงวดสูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หก เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกนะเท่ากับหกนะดับที่หกนะสูตรที่สามนะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบเก้างวดสูตรเราใช้หลักแสนสามครั้ง หลักหมื่นสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สองศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสองนะเท่ากับหนึ่งนะคะดับที่หนึ่งนะคะสูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสี่งวดสูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสามครั้งร้อยบน หน่วยล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สามศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกแปด เท่ากับหกหกบวกแปด เท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะคะดับที่สาม สูตรที่ห้านะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบห้างวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันร้อยบนสิบบนสองครั้งหน่วยบนสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สามศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ดดับที่เจ็ดนะคะครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเราได้เลขดับหน่วยบนในงวดนี้นะคะ ดับที่ศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดนะคะ ได้เลขดับนะไม่ซ้ำตัวเลยนะคะในงวดนี้นะคะไม่ซ้ำกันนะคะ ได้เลขดับถึงห้าตัวนะคะหกศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะคะสำหรับดับหน่วยบนในงวดประจำวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ถ้าตัวเลข ที่ติดดับนะคะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแอดยังไม่ได้ทำนะคะดับหน่วยบนนะคะเอ้ยปักหน่วยบนให้กับเพื่อนๆนะคะแต่ว่า จากการที่สูตรเก่านะคะที่ยังเดินอยู่นะคะ แอดก็ให้เพื่อนๆนะคะกันที่ตัวนี้นะคะศูนย์นะคะกับสามนะคะอันนี้จากสูตรเก่านะคะแต่ว่าแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะโดยที่ อ่างวดนี้เนี่ย ปักแบบหกตัวนะคะ เทียบชนสามสูตรนะคะแอดอาจจะเลือกนะคะสูตรใหม่ทั้งสามสูตรเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ หรือว่าอาจจะใช้สูตรเก่าแล้วก็เพิ่มให้นะคะ เพราะว่ามีสูตรเก่าเข้ามาสองสูตรนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตรนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าได้ตัวเด่นตัวไหนนะคะ มีตัวเลขที่แอดชอบในใจไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า แต่ละงวดนะคะเวลาที่ทำการลงคลิปนะคะแอดจะไม่ยึดนะคะยึดติดนะคะกับสูตรเก่ามากเกินไปนะคะแอดชอบนะคะ ใช้สูตรที่ตัวเองวิเคราะห์ซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าก็มีนะคะทั้งที่เดาผิดนะคะแล้วก็เดาถูกนะคะปะปนกันไปนะคะฉะนั้นแต่ชอบเลือกสูตรที่ตัวเองคิดว่าอ่าคาดเดามาลงมากกว่านะคะฉะนั้นเพื่อนๆก็รอรับชมแนวทางได้นะคะสำหรับปักหน่วยบนนะคะเทียบชนสามสูตรที่เป็นปักแบบหกตัวนะคะเดี๋ยวอาจจะทยอยลงให้นะคะส่วนดับหน่วยบนนะคะเพื่อนๆนะคะคิดว่าดับผ่านนะคะเป็นงวดที่สองนะคะก็เลือกพิจารณานำไปเสี่ยงนะคะแต่ตัวไหนที่ไปชนเด่นกับเพื่อนๆนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ